ไม่พบอะไรผิดปกติ มีแต่รอยฟกช้ำตามร่างกาย คุณหมอก็ถามว่า ไปโดนอะไรมา ใช่ถูกทำร้ายร่างกายไหม แล้วถ้าใช่ คุณฟ้าจะแจ้งความไหมคะ
แล้วป้าเนียนตอบหมอไปว่าอะไรคะ
เห็นไม่เห็นเหตุการณ์ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ต้องรอให้คุณฟ้าฟื้นขึ้นมา ทั้งๆที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คุณทัน
พ่อ พี่ชาย
คุณเอกคะ ช่วยมารับคุณฟ้าไปอยู่กับคุณด้วยนะคะ
ทำไมฟ้าไม่บอก เรื่องที่นายแม่ยังเกลียดพวกเรา ทำไมต้องโกหกเรื่องที่ถูกนายแม่ทำร้าย นี่ถ้าป้าเนียนไม่บอกพวกเราคงไม่รู้เรื่อง
ไปอยู่กับคุณพ่อนะคะ ส่วนคุณออนน่ะ ป้าจะดูแลให้เอง
คุณนี่มันโรคจิตจริงๆเลย คุณทำร้ายลูกได้ลงคอได้ยังไง
ฉันทำอะไร
คุณจะแกล้งทำเป็นไม่ได้ทำงั้นเหรอ คุณจะบอกว่าลูกเนี่ยเป็นเองเจ็บเองเกิดอุบัติเหตุเองงี้เหรอผมบอกเลยนะคุณนี่มันจิตใจต่ำเกินมนุษย์จริงๆเลย ผมจะไม่ให้ลูกอยู่กับคุณอีกต่อไปและผมจะให้ลูกเนี่ยแจ้งความจับคุณข้อหาทำร้ายร่างกาย
ในแม่ไม่ได้ทำอะไรฟ้านะคะพ่อ ป้าเนียนน่ะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แล้วป้าก็คิดเองเออเองอ่ะเพราะว่าป้าอคติกับในแม่
ฟ้า แล้วนี่ฟ้าจะบอกว่าฟ้าทำร้ายตัวเองงั้นเหรอพี่ไม่เชื่อ
ไอเอก นี่แกก็คิดว่าฉันไม่ใช่คนเหมือนที่พ่อแกพูดเหรอ
หรือไม่จริงครับ
จะไม่เหลือความเคารพให้กันหรือไง
ผมไม่เคารพคนที่ทำร้ายน้องสาวผม ฟ้า ฟ้าบอกมาสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ฟ้าลื่นล้มเองค่ะ
ฟ้า
พ่อไม่เชื่อที่ฟ้าพูด
ไปอยู่กับพ่อกับพี่นะ จะไม่มีใครทำร้ายฟ้าได้อีก พี่จะปกป้องฟ้าเอง เหมือนที่พี่เคยสัญญาไว้ไง นะ
ฟ้าจะอยู่กับนายแม่ค่ะ ทุกคนกำลังคิดมากกันไปเอง นายแม่เขาเคยสัญญากับฟ้าว่าจะไม่ทำร้ายฟ้า แล้วเขาก็รักษาสัญญาอย่างนั้นตลอดมา เราจะให้ฟ้าทิ้งเขาได้ยังไงอะคะ ฟ้าเคยสัญญากับเขาเอาไว้ว่าฟ้าจะอยู่ดูแลเขาตลอดไป
ขอบใจนะฟ้า ที่ไม่ทรยศแม่เหมือนคนอื่น
ไฟมันเผาใจ ไฟมันลุก